มาออกแล้ว ขณะนี้ไทยเทิดทูนเป็นตัวนำมาคุณโป๊ดเป็นตัวที่สองงามอย่างไทยเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นศรพระรามรอดอยู่สุขบัลลังก์ทอง หนุ่มทรนง ไปสามขณะนี้ ไทยเทิดทูนเป็นตัวนำมาคุณโป๊ดเป็นตัวที่สองงามอย่างไทยเป็นตัวที่สามศรพระรามที่สี่ถัดไปเป็นรอดอยู่สุขหนุ่มทรนง คงไปสิบอกทางตรงขณะนี้ ไทยเทิดทูนเป็นตัวนำมาคุณโป๊ดเป็นตัวที่สองศรพระรามที่สาม ครับขณะนี้ ไทยเทิดทูนเป็นตัวนำงามอย่างไทยผ่านเข้ามาเป็นตัวที่สองและศรพระรามที่สาม